พุทธวจนะฉบับอนาคามี หน้าที่สาม ชื่อของอริยบุคคลในที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ก็กำลังคือการสงเคราะห์เป็นอย่างไร ได้แก่ สังคหวัตถุ สี่ประการนี้คือ หนึ่ง ทาน การให้ สอง เปยยวัชชะ การพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก สาม อัตถจริยา การประพฤติประโยชน์ สี่ สมานัตตตา ความมีตนเสมอกัน ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย การแสดงธรรมบ่อยๆ แก่บุคคลผู้ต้องการผู้เงี่ยโสตลงสดับ นี้เลิศกว่าการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก ภิกษุทั้งหลาย การชักชวนคนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่น ดำรงอยู่ในศรัทธาสัมปทา ชักชวนผู้ปุถุศีลให้ตั้งมั่น ดำรงอยู่ในศีลสัมปทา ชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่น ดำรงอยู่ในจาคะสัมปทา ชักชวนผู้มีปัญญาทรามให้ตั้งมั่น ดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทา นี้เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย โสดาบันมีตนเสมอกับโสดาบัน สกทาคามีมีตนเสมอกับสกทาคามี อนาคามีมีตนเสมอกับอนาคามี อรหันต์มีตนเสมอกับอรหันต์ นี้เลิศกว่าความมีตนเสมอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ากำลัง คือการสงเคราะห์ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลี หรือคุณแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอนาคามี หน้าที่ห้าค่ะ